ตรงนี้ค่ะ ไปแล้ว อ้าว ไปดิ
อ่า ต่อไปเราตั้งใจมาทำอะไรกันเด็กๆ
โอ้ย ตั้งจะมาเล่นทรายกับลอยกระทง
ไม่ใช่
รองเท้าก่อน
เราตั้งใจจะมาบำเพ็ญประโยชน์ด้วยการ
เก็บขยะ มานี่
ไม่ออกไปหรอกลูก Kanom Koom เดี๋ยวได้กินน้ำโขง อ้าวเอากระทงเรากลับมาได้ แม่น้ำโขงรู้สึกซาบซึ้งนะคะ แม่น้ำโขงรู้สึกซาบซึ้งใจกับ Kanom Koom มาก
เอาไปวางมือ
ไป เราเอา เราเอากระสอบมาคนละกระสอบ เราจะได้คนละกระสอบกลับบ้านนะคะ